ไม่ถึง 2 สัปดาห์ก็จะมีงานลอยกระทงแล้วนะฮะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยออกมาเชิญชวนพี่น้องชาวไทยไปร่วมงานมหกรรมลอยกระทง 62 นี้ครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานเทศกาลสีสันแห่งสายน้ำมหกรรมลอยกระทง ในปีนี้ครับสะท้อนภาพลักษณ์วิถีชีวิตของคนไทย ซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจะได้สัมผัสถึงประเพณีอันดีงาม ที่ได้สืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยครับว่า กรุงเทพมหานครจะจัดที่สวนสันติชัยปราการ ระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป กิจกรรมในงานครับเน้นเสนอวัฒนธรรมรูปแบบใหม่ตามวิถีชีวิตเกี่ยวกับสายน้ำอย่างเช่นปรากฏการณ์ม่านน้ำเนรมิต ขบวนแห่การแสดงดอกไม้ไฟโบราณ การประดิษฐ์หัวโขนเป็นต้น ที่สำคัญครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวลดการใช้พลาสติก หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยขอความร่วมมือ1ครอบครัวซื้อกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติเพียง1กระทง เพื่อลดปริมาณขยะหลังจากจบงานครับ
ในเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติในการมาเป็นกระทงที่จะลอยนะคะ ที่สำคัญก็คืออย่างที่บอกว่าปีนี้เราจะใช้ กิมมิคของการอนุรักษ์รักษาธรรมชาติ รักษาโลกรักษาสิ่งแวดล้อม เราอยากจะเชิญชวนนะคะ ทุกท่านทั้งผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ มาร่วมกันลอยกระทงมาทำ DIY กระทงอัตลักษณ์ทั้ง 5 จังหวัดนะคะ
นอกจากนี้ครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังจัดงานลอยกระทงขึ้นในอีกหลายจังหวัด ซึ่งกิจกรรมภายในงานเชื่อว่ามีความตื่นตาตื่นใจไม่แพ้ที่กรุงเทพมหานคร อย่างเช่นที่เชียงใหม่สุโขทัยตากอยุธยาสมุทรสงครามและร้อยเอ็ดครับคาดว่าลอยกระทงปีนี้จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเพิ่มขึ้นประมาณ9%ช่วยกระตุ้นเม็ดเงินสะพัดราว 2,000 ล้านบาทครับ